สวัสดีครับผมเซลล์นพอีซูซุป้ายแดงนะครับ โชว์รูมแห่งใหม่ถนนบางนาตราดกม 23 ขาเข้ากรุงเทพนะครับ บริษัทเทอร์มินอลอีซูซุนะครับผม วันนี้จะขออนุญาตพามารีวิวรถ ที่กำลังจะส่งมอบนะครับเป็น 4 ประตู 1.9 LDA ตัวเตี้ยนะครับ นี่ครับคันสีดำนี้นะฮะ4 ประตูตัวเตี้ย 1.9 LDA จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับก็จะมีสีดำแบบคันนี้เลยนะฮะแล้วก็สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวนะครับทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ สำหรับโปรโมชั่น 4 ประตูตัวเตี้ย 1.9 LDA นะครับ ออกรถใช้เงินอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ ได้แบบคันที่เห็นนี่เลยนะฮะ 29,900 บาท เดี๋ยวพามาชมคันนี้ครับการตกแต่งสไตล์ของลูกค้าท่านนี้นะฮะ คันนี้จะเดิมๆนะครับเปลี่ยนแค่แม็กจะไม่ได้โหลดนะฮะเปลี่ยนแม็กสวยงามอย่างเดียวเป็นโปรแม็กซิ่งนะฮะ ลักษณะภายนอกของ 4 ประตู 1.9 LDA ก็เป็นแบบนี้เลยฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ในแนวนอนนะครับ เป็นแบบนี้เลย เอกลักษณ์ของรุ่นเตี้ยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับ การดีไซน์ของลูกค้าที่แจ้งมา ตัวนี้จะเป็นแม็กเวลขนาด 18 นิ้วนะฮะ ลูกค้า request มาแบบนี้นะครับ ขนาดยางจะเป็นขนาด 255 50 R18 นะครับนี่ เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับคันนี้ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะให้จัดทรงอะไรต่างๆนะครับก็อยู่ในแคมเปญ 29,900 บาทเลยนะฮะแจ้งมาได้เลยสำหรับลูกค้าที่ชอบโหลดสายซิ่งนะครับ แต่งหล่อสวยๆนะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบนะฮะ จะให้เปลี่ยนแม็กแค่สวยงามไม่โหลดลูกค้าก็แจ้งมาได้เลย นี่ลักษณะของล้อด้านหลังนะครับ4 ประตูตัวเตี้ย 1.9 LDA นะครับ นี่สำหรับรถรุ่นนี้ก็นี่ กระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เสาอากาศนะฮะ ลักษณะของตัวล้อตัวนี้นะครับพอเปลี่ยนแล้วก็จะล้นๆนิดๆเนี่ยฮะ ก็พอสวยงามนะครับจะไม่ได้ล้นอะไรมากมาย ออปชั่นต่างๆของรถรุ่นนี้นะครับเซลล์นพได้รีวิวไว้บ้างแล้วนะครับยังไงก็ฝากลูกค้าเข้าลองไป ติดตามทางช่องทางทาง YouTube ของเซลล์นพได้เลยนะครับ ช่องเซลล์นพอีซูซุป้ายแดง มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ สำหรับด้านหลังรถนะฮะ สำหรับสายซิ่งนะครับบางท่านก็จะให้ถอดกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้ก็จะเป็นกันชนแบบแยกอิสระจากตัวรถนะครับจะไม่เหมือนกับรุ่นยกสูง มาพร้อมกล้องถอยหลังนะฮะ สีดำหล่อๆวิ่งวิ่งเลยนะฮะคันนี้ นี่ลักษณะของล้อพอเปลี่ยนแล้วก็จะล้นนิดๆนะครับพอสวยงามไม่ได้ล้นอะไรมากมาย มาปะกับพร้อมขนาดของยางลายแบบสปอร์ตเลยรุ่นนี้ แค่เปลี่ยนล้อแม็กก็ดูสวยหล่อๆแล้วนะครับ มาดูลักษณะภายนอกกันเต็มๆนะฮะเปลี่ยนแม็กแล้วก็สวย ใครไม่ชอบโหลดก็จัดมาเดิมๆเปลี่ยนล้ออย่างเดียวสวยงามหล่อๆแล้ว แต่สำหรับวัยรุ่นนะครับสายซิ่ง จะให้เปลี่ยนท่อเปลี่ยนล้อนะครับโหลดจัดทรงด้วยก็ request มาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจัดโปรจัดทรงให้นะครับ สำหรับเดิมๆคันนี้ก็ ถ้าเป็นโปรแบบโหลดนะครับจัดทรงให้เรียบร้อยพร้อมเปลี่ยนแม็กก็เหมือนเดิมครับ 29,900 นะครับ ก็เป็นเจ้าของ4ประตู 1.9 LDA ตัวเตี้ยได้เลย แต่สำหรับลูกค้า บางท่านนะครับอาจจะไม่จบแค่นี้นะครับ ดิฟฟี่วัดบูธเปลี่ยนท่อซิ่งนะฮะ ก็ request มาได้เลยนะครับสอบถามกับเซลล์นพดูได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อกับเซลล์นพนะครับก็จะมีเพจอีซูซุบางพลีนะครับ ยังไงก็ ลองเข้าไปเช็คโปรโมชั่นทางเพจอีซูซุบางพลีได้เลยนะครับ ติดต่อพูดคุยคอมเมนต์สอบถามกับเซลล์นพดูได้เลย หรือว่าจะโทรมาปรึกษานะครับตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนี้เลยนะฮะ ปรึกษาสายตรงกันเลยสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดหรือว่าในเขตใกล้เคียงกรุงเทพปริมณฑลนะครับปรึกษาได้เลยมีไฟแนนซ์ บริการจัดให้ถึงที่นะครับไม่ต้องกลัววิ่งถึงที่เลย จัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ทางช่องทางไลน์นะครับก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับมี ID ไลน์ของเซลล์นพทางด้านล่างคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกช่องทาง ที่ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้เลย สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับไม่ต้องกลัว ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถก็ มีบริการพร้อมส่งรถให้ถึงที่นะฮะไม่ต้องกลัวอีกเช่นกัน4ประตูตัวเตี้ย 1.9 LDA นะครับสำหรับคันนี้ สีขาวสีบรอนซ์เงินก็อยู่ใน4ประตู 1.9 LDA เหมือนกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิป ตกแต่งรถตามสไตล์ของลูกค้าก่อนการส่งมอบนะครับ ก็ ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมีรถสวยๆหล่อๆนะครับ เซลล์นพจะรีวิวให้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม